พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเรามีงานสร้อยคอจะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ โดยเรานะคะจะนำมารีวิวให้ชมด้วยกันถึง2ลายนี้เลยค่ะ และทั้ง2ลายนี้นะคะ หากแม่ๆนำไปใส่คู่กับจี้พระ หรือว่าจะเป็นจี้เพชรจี้พลอยค่ะ รับรองได้เลยว่าสวยแล้วก็เข้ากันอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูที่ลายแรกกันก่อนเลยนะคะ จะมาเป็นดีไซน์ของสร้อยคอที่มีลักษณะของทรงรีปนเข้ามาแบบนี้นั่นเองค่ะ โดยเราจะทำสลับกันมานะคะ ระหว่างทรงรีแล้วก็ทรงกลมค่ะ ซึ่งดีไซน์นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีความสวยแบบละมุนละมุนมากๆค่ะ และตัวเรือนต่างๆนะคะ ทางเรายังออกแบบแล้วก็แต่งลายมาให้อีกด้วยค่ะ มาพร้อมงานตะขอที่เป็นลักษณะของตัว M แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นตะขอของเครื่องประดับไทยดั้งเดิมตามแบบฉบับที่ถูกต้อง และยังสามารถนำไปสวมใส่กับจี้ต่างๆได้อีกด้วยค่ะ และสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะเรียกกันว่าสร้อยคองานสองกษัตริย์ค่ะ แม่ๆที่ชอบใส่พระติดตัว หรือว่าชอบประดับแต่งตัวด้วยสร้อยคอค่ะ สร้อยคอเส้นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับใส่ติดตัวได้ในทุกๆวันเลยนะคะ ส่วนลายที่2ค่ะ จะมาในดีไซน์ของสร้อยคอเม็ดกลมค่ะ เราจะแต่งสลับกันมาระหว่างตัวเรือนสีเงินค่ะ แล้วก็ตัวเรือนสีทอง จึงออกมาเป็นสร้อยคอสองกษัตริย์เส้นนี้นั่นเองค่ะ และลายนี้นะคะ สามารถนำไปสวมใส่เป็นสร้อยคองานแฟชั่นได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าด้วยดีไซน์ต่างๆค่ะ ทางเราจะออกแบบมาให้มีความสวยเก๋ แล้วก็ปนความทันสมัยเข้ามาค่ะ และตรงนี้นะคะ หากสังเกตดีๆค่ะ ทางเราจะลงรายละเอียดแล้วก็แต่งลายฉลุเป็นลายไทยมาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมงานตะขอตัว M อีกเช่นเคย สามารถนำไปสวมใส่กับจี้พระ หรือว่าจะเป็นจี้เพชรจี้ต่างๆได้มากมายหลากหลายเลยค่ะ และด้วยโทนสีนี้นะคะ ที่มีความเป็นสีเบจหรือว่าสีพื้น หากจะนำไปใส่คู่กับจี้เพชรเพื่อออกงานค่ะ หรือว่าจะนำไปใส่คู่กับจี้พระ เพื่อที่จะช่วยปรับลุคของเราค่ะ ให้ดูดีแล้วก็มีสง่าราศีขึ้นมานั่นเองด้วยสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แอดมินของเราพร้อมให้คำแนะนำและสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และยังแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย